กิ้วกิ้วกาบกาบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์คุณวันนี้จะมารีวิวด้วยนะฮะ สูตร น้ำจิ้มลูกชิ้นทอดนะ นี่นะ สูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นทอดนะ เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆในการ ทำนะจะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ ทานกับลูกชิ้นทอดต่างๆนะฮะ นี่นะ สูตรน้ำจิ้ม ลูกชิ้นทอดสูตรเข้มข้นนะนี่นะ สูตร น้ำจิ้ม ลูกชิ้นทอดนะนี่นะ สูตรในการทำน้ำจิ้มลูกชิ้นทอดนะฮะ นี่นะสูตรเข้มข้นนะเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะ เพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไป อ้อแล้วอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจท้ายคลิปด้วยจ้ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ไปละ กิ้ว